น้องๆเด็ก 64 ม.ปลายและสายอาชีพ อยากมีอนาคตสุดปัง ฟังทางนี้ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดบ้านแล้วจ้า กับงาน CIM Open House พบกับความปังปุริเย่ภายในงาน ที่จะทำให้อนาคตของน้องดีดี ปังจากความสวย รวยจากการทำอาหาร สร้างอนาคตไปกับศาสตร์แพทย์แผนไทย ร่วมกิจกรรมค้นหาสาขาที่ใช่กับมินิเวิร์กช็อปให้น้องๆ ลองเป็นหมอสักครั้งให้ชื่นใจ สัมผัสบรรยากาศจริง พบปะเพื่อนๆ พร้อมรับคำแนะนำจากรุ่นพี่สาย Health and Beauty แบบตัวต่อตัว พิเศษสุด น้องๆที่มอบตัวภายในงาน จ่ายค่ามอบตัวเพียง 1,000 บาท รับทุนการศึกษาสุดปังสูงสุดกว่า 75,000 บาท จบสายไหนก็เรียนได้ งานดีๆ แบบนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว วันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะน้องนะ งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ อนาคตดีๆ รออยู่ แล้วเจอกันนะ